คือมันมีอยู่จริงแต่ว่าไม่ออกเสียง คือมันมีอยู่แล้วแต่เราไม่ออกเสียง อย่างถ้ามันออกเสียงมันจะเป็นอัตโนมัติคำนี้ถูกไหมไม่ถูก เราต้องอ่านว่า อัตโนมัติ เพราะว่ามันไม่ออกเสียงสระอีเก่งมาก ง่ายไหม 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 มีสักคำไหมมีสักตัวอย่างดูที่อ่านได้ เว้ยเยอะเลยอ่านได้ทุกคำเพราะว่าป .สาม อ่านได้ทุกคำแต่ครูจะให้ดูว่า มันไม่อ่านตัวอะไร นะอ่านคำว่าที่คำหนึ่งบุตรธิดา บุตรธิดาไม่ออกเสียงอะไรใครรู้
รอเรือ
รอเรือขอเสียงดังๆหน่อย โอเคบุตรธิดาไม่ออกเสียงรอเรือ ต่อไป ใครอ่านได้คำนี้บ่อพิษไม่ออกเสียง โอ้ยมีรอเรือเยอะจังเลยเอา สมมุติ
สระอี
ไม่ออกเสียงอะไร
สระอี
โอ้เก่งจังเลย ใบสมัคร ใบสมัคร
ออกเสียง
ใบสมัครไม่ออกเสียง
รอเรือ
โอ้มีแต่คำรอเรือ อันนี้อ่านว่าอะไรใครรู้ ส่วนใหญ่อ่านผิด
นักสัตว์
คนไทยอ่านผิดว่ามีคนอ่านออกไม่อยู่ป .สามก็อ่านออก นักสัตว์บางคนอ่านว่านักกษัตริย์ผิดนะครับ อ่านว่านักสัตว์ ไม่ออกเสียง รสชาติ รสชาติ สระอีโอ อันนี้ประสูตรเอ้าไม่ให้เห็นคำ ประสูตร
เอาสระอีออกมาอี
เอาสระอีอยู่บนหัวอะไรสระอีอยู่บน
ตอเต่า
โอ้โหเก่งมากเก่งมากประสูตรต่อเต่านะครับ สะกดด้วยต่อเต่าสระอีไม่เอาสระอีเนาะต่อไปหืออ่านได้ไหมนี่ คำนี้ในชีวิตประจำวันพบเจอไหมเจอไหมในชีวิตประจำวันอะไรนะ
มาดแมน มาดแมน
อ่านดีๆอ่านใหม่มอม้า
มาดแมน
มาดแมนเก่งมากมาดแมนไม่ออกเสียง แต่สะกดด้วยต่อเต่าที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ กด บัตรเครดิต
ไปไป
บัตรเครดิต
รอเรือ
ไม่ออกเสียง แล้วคำว่าเคล่ะเคทำไมมีรอเรือ เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันออกเสียงรอเรือครับ
เพราะว่าออกเสียงรอเรือยิ่งหรอ อัตโนมัติ ไม่ออกเสียง
สระอี
ไม่ออกเสียงสระอี เดี๋ยวคำนี้สาเหตุไม่ออกเสียงอะไรใครรู้
สระอุ
สาเหตุสระอุเก่งมากถ้าออกเสียงสระอุจะอ่านว่า
สา
สา สาเหตุใช่ไหมอ่านถูกไหมไม่ต้องอ่านว่าอะไรครับ
สา
สาเหตุไม่มีสระ ไม่มีเสียงสระอุโอเคต่อไปสมบัติออมสินออมสินครับ สมบัติไม่ออกเสียงอะไร สระอะไร ไม่ออกเสียงอะไรเออช่วยเพื่อนหน่อยไม่ออกเสียงสระ โอเค เครื่องจักรเครื่องจักรคือไม่เห็นแค่นี้เครื่องจักร
รอเรือ
ไม่ออกเสียงอะไร โอ้ยมีโชคตอบได้คำนี้อุ้ยอ่านออกไหมเนี่ยป สามอ่านได้ไหมเนี่ย ยาวมากเลยเห็นไหมมองเห็นไหม กระ
กระยาศาสตร์
กระยาศาสตร์เก่งมากกระยาศาสตร์ออกเสียงอะไรไม่ออกเสียงอะไร มา สม
สมมาตร
สมมากไม่ออกเสียง แต่แต่ออกเสียงต่อเต่าที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่
ก็
แม่โกดเก่งมากสุดท้ายอนุมัติ
สระอีสระอี
สระอีไม่ออกเสียงสระอีอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
ฟัง
ฝั่งนี้เป็นสระไม่ออกเสียงนะโอเค ถ้าออกเสียงจะอ่านว่าอะไรอ่านได้ไหม อ่านได้ไหมอ่านว่าอะไรอ่ะ
สมบัติอ่านไม่ออกครับ
ไหนขอตัวแทนจับฉลากอ่านหน่อยอ่านได้ไหม อ่านได้ไหม อุ้ยกูมีครบทุกคนเลยนะ
โอ้
เอาทำไมทำไมโอล่ะทำไมโอล่ะ
โอ้
เอาแต่จะมีเพื่อนอ่านช่วยนะครับ เรามีเพื่อนอยู่แล้ว
ครับแต่ของผมมันง่ายผมขอเปลี่ยนไหมครับ
โอ้ยมันง่ายเหรอลูกขอเปลี่ยนเหรอครับ
อนุมัติ ผมอ่านได้คำนี้อนุมัติ แล้วได้บัตรเครดิต
เอาเอาขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน เอางี้ดีกว่าเพื่อการกระชับเวลา
กระยาศาสตร์
บอกว่า
ยาศาสตร์ กระยาศาสตร์
อ่านแล้วบอกว่าอ่านคำแล้วบอกว่าไม่ออกเสียงอะไรได้ไหมอย่างตัวอย่างคำว่าสมมาตรไม่ออกเสียงรอเรือได้ไหมไม่ออกเสียงรอเรือก็อ่านว่าสมมาตรได้เหมือนเดิม โอเคใครอยากเริ่มก่อนใครอยากเริ่มก่อน ใครอยากเริ่มก่อน
ให้ครูจับฉลาก
ไม่จับฉลากใครเริ่มก่อนเอาคุณมีให้ห้าร้อยบาท
โอ้
ห้าร้อยบาทโอ้มีคนเริ่มก่อนเอามาว่ามา
เมียมี
อ่านว่าอะไร
เครื่องจักร
ไม่ออกเสียงอะไร
รอเรือ
โอเคเก่งมากให้ห้าร้อยโอ้มีคนอยากได้ห้าร้อยมีคนอยากได้ห้าร้อย ห้าร้อย
อยากได้หนึ่งพัน
อยากได้หนึ่งพันไหนเอาเอาเอาใบบัวใบบัวรสชาติใช่อ่าขอโทษรสอ่าน ไม่ออกเสียง ไม่ออกเสียงอะไรอีกเก่งมากปรบมือให้ใบบัวหน่อยอะไรนะครับขอหนึ่งพันเลยเหรอเอาห้าร้อยเท่าเพื่อนนี่แหละ
กะกระยาศาสตร์ไม่ออกเสียงรอเรือ
ว้าเก่งมากกระยาศาสตร์ปรบมือให้เพื่อนหน่อยเพื่อนมันอ่านได้น่ะ อ่ะมาห้าร้อย
บุตรธิดาไม่ออก
บุตรธิดา ไม่ออกเสียงรอเรือโอ้มีคนยกมือเต็มเลย
บัตรเครดิตไม่ออกเสียงรอเรือ
เก่งมากโอ้โหห้าร้อยแจกแจกวันนี้คุณแจกห้าร้อยบาทอ้าวเป้า
มากแม้
มาดแหมไม่ออกเสียง
รอเรือ
ว้าวเก่งมากปรบมือให้อ่างเปาหน่อยใครอีกใครอีกใครอยากได้ห้าร้อยใครอยากได้ห้าร้อย เอาหนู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 สั่นมือเลยเอาว่ามา
สมบัติไม่
สมบัติไม่ออกเสียงสระอีโอ้ให้ออมสินด้วยไหมให้ออมสินห้าร้อยด้วยเอาอยู่ด้วยกันเอาไปห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยใครมานิกาว่ายังไง อนุมัติไม่ออกเสียง เก่งมากค่ะใครครับ อัตโนมัติไม่ออกเสียง เก่งมากครับ มานิกาได้หรือยังยังไม่ได้อุ้ยขออภัย ห้าร้อยบาทห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยโอ้คุณนิกรวยมากวันนี้ ขโมยมาจากกองกฐินนะเนี่ย เอามาใครใครใครกับตันกับโอ้กิตติโชคมาว่ามา
ใบสมัคร
ไปสมัครไม่ออกเสียง
ไม่ออกเสียงรอเรือ
ไม่ออกเสียงรอเรือโอ้โหเก่งมากเลยวันนี้ ไปสมัคร เอามาครับ เอกริน นักสัตว์ไม่ออกเสียงรอเรือโอเค แล้วครูวดลล่ะครับ สาเหตุไม่ออกเสียงสระอูโอเคใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ขออภัยขออภัยแย่งกันลูกค้าอยู่วันนี้เอาว่ามา
ครูครับครูจะไม่ให้
สมมุติไม่ออกเสียงสระอีเอาไปห้าร้อยโอเค ยังไม่ได้ห้าร้อยโอเคได้ห้าร้อยกันทุกคนหรือยัง
เป็นการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะรายวิชาภาษาไทย
อ่าได้ห้าร้อยหรือยัง อ่าเหลือเหลือเหลือ ปิติกับใบบุญว่ามาครับนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อน
สอนโดยคุณครูณัฐวุฒิวงหาจักรนะคะ
ว่ายังไงเอ่ย
นักเรียนเก่งมากๆเลยนะคะ
บอพีชไม่ออกเสียง รอรอเรือโอเคครับเก่งมากต่อไปสุดท้าย
คุณครูมีเทคนิคในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้เหมาะสมกับช่วงวัย
หลักสูตรไม่ออกเสียง โอเคเก่งมากเอาปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ขอบคุณครับแม่